ดาวเรือง วันพรุ่งนี้เช้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน
ไปไร่ชาบนดอยสิ รีบนอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องตื่นสาย
เราจะไปไร่ชากันยังไงเหรอ
我们怎么去茶园呢？
เดี๋ยวพวกเราเรียกแกร็บไปอาเขต แล้วก็ซื้อตั๋วรถตู้ไป
打 Grab 车去汽车站，然后去买面包车票上山。
งั้นเดี๋ยวเรียกแกร็บให้นะ
那我叫 Grab 车哦。
พี่คะ ไปดอยแม้วรถจะออกตอนกี่โมงคะ
小姐姐，去苗山的班次车几点发车？
มีรอบหกโมงเช้ากับรอบหกโมงครึ่งค่ะ นั่งรถประมาณสองชั่วโมงค่ะ
发车班次时间是早上六点、六点半，路程两个小时。
อยากไปกี่โมงดีล่ะ
想坐几点的班次？
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
现在几点了？
ตอนนี้ตีห้าสี่สิบ
现在早上五点四十。
หกโมงเช้าละกัน ไปถึงอากาศคงไม่ร้อนเกินไป
那六点吧，到那天气也不会太热。
โอเค พี่คะ ซื้อตั๋วสองใบรอบหกโมงเช้าค่ะ
好嘞，小姐姐，我想买早上六点的两张面包车票。
ตั๋วสองใบ ราคาสองร้อยสี่สิบบาทค่ะ
两张二百四十泰铢。
นี่ค่ะ สองร้อยสี่สิบบาท
给二百四十泰铢。
ขึ้นรถที่หมายเลขสิบสามได้เลยค่ะ
十三号站台上车。
นี่ไง ช่องหมายเลขสิบสาม
这十三号站台。
ว้าว อากาศดีจัง
哇哦哇哦，天气真好。
อากาศยังไม่ร้อนมาก เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
天气还不太热，那我们一起去照相吧。
ไปตรงนู้นกันเถอะ
去那边吧。
เหนื่อยแล้ว ไปร้านกาแฟตรงนั้นกัน
累了，去咖啡厅休息一下吧。
นั่นไง เป็นร้านอาหารด้วยนี่ หิวพอดีเลย
那那是饭馆吧？正好饿了。
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามากี่ท่านคะ
你好，请问几位？
สองท่านค่ะ
两位。
เชิญทางนี้ค่ะ
这边请。
นี่ค่ะ เมนูอาหารค่ะ
这是菜单。
เอายอดใบชาทอดกรอบสปาเก็ตตี้ผัดไส้อั่วค่ะ
要一份脆皮茶叶，一份意大利面炒泰式香肠。
เอายำใบชาทูน่ากับสปาเก็ตตี้ปลากระป๋องค่ะ
要一份金枪鱼凉拌茶叶，一份意大利面炒鱼罐头。
เครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีคะ
喝点什么呢？
น้ำแข็งสองแก้ว น้ำเปล่าหนึ่งขวด ขอบคุณค่ะ
两杯冰，一瓶水，谢谢。
หากต้องการสั่งเมนูเพิ่มเติมกดกริ่งบนโต๊ะได้เลยนะคะ
如果还要加菜，可以按桌子上的铃铛。
ได้ค่ะ
好，贵。
ฉันอยากสั่งขนมหวาน
我按铃铛呢，我想点甜品。
รับเมนูอะไรเพิ่มดีคะ
加些什么菜品呢？
ชาเขียวปั่นวิปครีมหวานน้อยกับแยมโรลชาเขียวค่ะ
一杯抹茶沙冰，加少糖奶盖，一块抹茶蛋糕卷儿。
ชาอู่หลงกับเค้กชาเขียวด้วยค่ะ
一杯乌龙茶，一块抹茶蛋糕。
กรุณารอสักครู่นะคะ
请稍等。
ขอเสิร์ฟของหวานค่ะ
打扰了，上甜品。
คิดเงินค่ะ
结账。
ทั้งหมดหกร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ
一共六百八十五泰铢。
นี่ค่ะ
给。
ขอบคุณค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
谢谢，欢迎再次光临。
กลับกันเถอะ
我们回去吧。
โอเค
好。
พี่คะ ซื้อตั๋วไปอาเขตสองใบค่ะ
小姐姐，买两张面包车票。
สองร้อยสี่สิบบาทค่ะ
二百四十泰铢。
เดี๋ยวขึ้นรถรอเลยนะคะ อีกสิบนาทีรถจะออกแล้วค่ะ
可以上车了，十分钟后发车。
เหนื่อยมาก
太累了。
แถวนี้มีร้านนวดแผนไทยไหม
这附近有泰式按摩店吗？
มีสิ เดี๋ยวพาไป
有呀，我带你去吧。
สวัสดีค่ะ ร้านนวดลานนายินดีต้อนรับค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการนวดแบบไหนคะ
欢迎光临楠楠按摩店，请问你们想做哪种类型的按摩？
นวดเท้าราคาเท่าไหร่คะ
足底按摩多少钱？
นวดเท้าชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
足底按摩一个小时一百五十泰铢。
นวดอโรมากับนวดน้ำมันราคาเท่าไหร่คะ
香精油按摩和精油按摩多少钱？
นวดอโรมาชั่วโมงละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนนวดน้ำมันชั่วโมงละ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
香精油按摩一个小时四百五十泰铢，精油按摩一个小时三百五十泰铢。
ฉันเอานวดอโรมาหนึ่งชั่วโมงค่ะ
我要香精油按摩一个小时。
ฉันเอานวดน้ำมันหนึ่งชั่วโมงค่ะ
我要精油按摩一个小时。
นวดอโรมาเชิญที่ห้องเจ็ด ส่วนนวดน้ำมันเชิญที่ห้องเก้า มีชุดเปลี่ยนอยู่ในห้องค่ะ
香精油按摩的客人请到七号房，精油按摩的客人请到九号房，房里有按摩专业用服，请换一下皮。
น้ำเสียงผิด
ได้
นวดอโรมาเชิญที่ห้องเจ็ด ส่วนนวดน้ำมันเชิญที่ห้องเก้า มีชุดเปลี่ยนอยู่ในห้องค่ะ
香精油按摩的客人请到七号房，精油按摩的客人请到九号房，房里有按摩专业用服，请换一下。
เชิญนั่งรอตรงนี้สักครู่นะคะ
请在这边休息片刻。
ทั้งหมดกี่บาทคะ
一共多少钱？
ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
一共六百五十泰铢。
ขอบคุณค่ะ
谢谢。